ศิลปินท่านเวียงอนุชัย คิดอ่อนนะครับ พร้อมที่จะเว้าคุยเว้านัวหัวม่วนกันในรายการสดๆสดๆครับ สบายดีครับท่าน
ສະບາຍດີ
ครับ เจ้าของผลงานเพลงว่างหันหลงฮักแฟนเขานะครับ งานเพลงม่วนๆม่วนๆตอนนี้เพลงนี้ดังมากๆครับที่ประเทศไทยนะครับรวมไปถึงทางสปปลาวนำนะครับ อันนี้เป็นต้นฉบับเลยใช่ไหมครับ ผลงานเพลงนี้
ເຈົ້າ ແມ່ນແຫຼະ
<coughs> ครับก่อนที่จะถามเรื่องบทเพลงครับ ถามที่ไปที่มาของศิลปินเวียงอนุชัยก่อนนะฮะว่าบ้านเกิดเมืองนอนของท่านเป็นคนแขวงใดครับทางใดครับ
ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ວຽງອານຸໄຊເປັນຄົນຢູ່ບ້ານໜອງບອນ
ครับ
ເມືອງເຊບັ້ງໄຟ ແຂວງຄຳມ່ວນ
อืมครับ
ປັດຈຸບັນນີ້ມາຢູ່ບ້ານດອນຊິງ ນະຄອນໄກສອນ ແຂວງ ສະຫວັນນະເຂດ
อืม ครับครับเราไปมาจั่งใดครับได้มาเฮ็ดผลงานเพลงเข้าสู่วงการเฮ็ดเพลงครับ
ເຈົ້າ ໄດ້ເຮັດຜົນງານເພງມາກໍຫຼາຍໆອັລບັ້ມແລ້ວເດ້
ครับอืมครับ
ຕັ້ງແຕ່ຊຸດສາວສີດອກແຄ ແລ້ວກໍນອນກອດຂອນໄມ້
อืมครับครับ
ສູ້ຄົນເກົ່າບໍ່ໄດ້ ປະບໍ່ໄດ້ເມຍດີ ແລ້ວກໍຍາມຈົນຮັກດີ ກໍຫຼາຍໆຜົນງານເພງ
อืมครับนะครับท่านเฮ็ดเพลงมาจักอัลบัมแล้วครับแต่เฮ็ดมานี่มีจักอัลบัมจักซิงเกิลแล้วครับแต่เฮ็ดมาฮอดปัจจุบันนี้ครับ
ປະມານ 10 ປາຍອັລບັ້ມ
โอ้10ปลายอัลบัมนะแสดงว่าหลายสิบปีแล้วครับเฮ็ดมาตั้งแต่ทำอิฐหลายๆปีแล้วแม่นบ่ครับอืมครับ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ແມ່ນແຫຼະ
ครับนะครับได้อัลบัมแรกนี่เป็นอัลบัมชื่ออัลบัมจำได้เปล่าครับอัลบัมแรกของท่านเลย
ສາວສີດອກແຄ ອັລບັ້ມທຳອິດ
อืมครับนะครับประมาณปีใดครับอัลบัมแรก
ປີ 2000 2013 ປະມານ
โอ้2013นะครับผลงานเพลงในยุคของแผ่นเสียงบ่ครับในยุคนั้นยุคซีดีบ่ครับ
ໃນ ຍຸກຂອງແຜ່ນຊີດີນີ້ ແຫຼະ ແຜ່ນຊີດີ
แผ่นซีดี อืมครับครับงานเพลง10เพลงบ่ครับอัลบัมแรกมีจักเพลงครับ
10 ເພງ ມີ 10 ເພງ
อืมครับนะครับตอนนั้นท่านอยู่สังกัดใดครับในยุคแรก
ຕອນນັ້ນສັງກັດຢູ່ທະວີເສີດ
ๆอืมครับนะครับครับเรามีอัลบัมต่อๆมาเลยครับอัลบัมต่อๆมาเป็นอัลบัมใด
ຊຸດ ຕໍ່ມາກໍເປັນຊຸດອັນນ່າ ປະບໍ່ໄດ້ຍ້ອນເມຍດີ
อืมครับครับ
ແລ້ວກໍຊຸດຕໍ່ມາກໍເປັນນອນກອດຂອນໄມ້
ครับอืมครับ
ຊຸດຕໍ່ມາອີກກໍອັນ ບໍ່ ມັນເວົ້າຈັກຈື່ເລີຍ
หลายอัลบั้มหลายอัลบั้มหลายชุดนะครับและซิงเกิลล่าสุดที่มาเป็นเพลงดังๆที่หลายคนแชร์มาทาง
ເຈົ້າ
Facebook ทาง YouTube นี่เป็นอัลบั้มที่เท่าใดครับเพลงที่เปิดให้ฟังหันนะครับเป็นอัลบั้มล่าสุดนี่เป็นล่าสุดเลยใช่ไหมฮะอัลบั้มล่าสุด
ເປັນອັລບັ້ມຕົວນີ້ອັດໄດ້ປີປາຍແລ້ວ
โอ้ได้ปีก็
ປີ ປາຍແລ້ວ ມັນໄປໂຈະນຳອັນນ່າ
ครับ
ພະຍາດໂຄວິດແນ່ ນີ້ນະ
ครับ ครับ
ບໍ່ໄດ້ ເຄື່ອນໄຫວເດ້
ครับ ครับผม ครับ
ກະຊິມາເປີດອັນໂຄວິດແນ່ເບົາໆແນ່ນີ້ແຫຼະ
ครับผม
ຂຶ້ນໃໝ່
ครับ ครับ นะครับ นะมี FC นะครับ เขามาเบิ่งกันอเล็ก KTV นะครับ เขามาเบิ่งกันนะทางสปปลาวน้องบุญศิลป์นะครับ อยากมาท่วงคอนเสิร์ตอ๋ออยากให้ท่านไปเรียนคอนเสิร์ตทั้งแถวใดเนาะครับนี่เนี่ยนะครับนี่นะครับ
ຕິດຕໍ່ໄດ້ເດີ້ ຢາກໃຫ້ໄປຫຼິ້ນຄອນເສີດ
นะครับ นะครับ สวัสดีน้องต้อมครับจากทางเชียงใหม่ครับจากทางเชียงใหม่ทางโคราชทางเชียงใหม่แต่พี่น้องทางโคราชนำนะครับโอ้หลายหลายจังหวัดครับทางประเทศไทยเบิ่งอยู่ในขณะนี้เพลงดังเพลงดัง มีหลายศิลปินเข้ามาเบิ่งแต่ก็เอาเพลงท่านไป cover ไปฮ้องครับ
มันไม่ ອັລບັ້ມຊຸດນີ້ມັນ ມີສອງຊິງເກິນເລີຍ
ครับ ครับ อืมครับ
ຕົວໜຶ່ງເປັນເພງຊິງເກິນຊ້າ
อ๋อเพลงเป็นซิงเกิลเพลงซ่าอันนี้มาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันโจะโจะ
ແລ້ວກໍ ມີສອງເວີຊັນເລີຍສອງເວີຊັນເລີຍ ແລ້ວກໍມີນ້ອງໆຫຼາຍໆສິລະປິນກໍນຳເອົາໄປ cover ຫຼາຍ
อืมครับนำไป cover เป็นเพลงจังหวะไวๆจังหวะไว
ແມ່ນ
อืมครับแต่ซิงเกิลเพลงช้าเพลงนี้ต้นฉบับที่แรกเป็นเพลงช้าเลยแม่นบ่ครับเพลงนี้
ເຈົ້າ
อืมครับ
ຊ້າມັນອອກນຳກັນເລີຍ ອອກພ້ອມກັນໄປເລີຍ
อ๋อครับ
ເຮັດອອກພ້ອມກັນເລີຍຊ້າຊ້າແລະໄວ
ครับเพลงนี้อาจารย์ท่านใดแต่งให้ครับท่าน
ອາຈານເສົານິລັນ
ครับ
ແຕ່ງ
อืมครับไปถามเคยถามอาจารย์บ่ครับว่าไปได้เพียคิดจังใดว่าเป็นเพลงนี้เป็นชื่อเพลงนี้ได้มาเป็นชื่อเพลงนี้หลงฮักแฟนเขา
ອາຈານເພິ່ນກໍເອົາມາຖາມວ່າວຽງອະນຸໄຊອັນລອງເອົາໄປລອງດູອ້າຍເພິ່ນວ່າ
อืมครับท่านเห็นเพลงท่านเห็นเพลงนี้ท่านว่าจังใดครับเห็นเนื้อเพลงเห็นไกด์เพลงทีแรก
ເພງນີ້ກະ
อืม
ກະໂດນໂດນຢູ່ແລ້ວຊື່ມັນມາ ມັນກະໂດນແລ້ວ
ครับ อืมครับ
ແຕ່ວ່າຄ່ອຍໆ ແຕ່ວ່າຊິເຮັດເປັນສອງຈັງຫວະ ວ່າຊັ້ນນະ
อ๋อ ครับ
ຈັງຫວະນະ
ครับ ครับ
ຄິດໄວ້ຢູ່
ครับ
ວ່າຈັ່ງຊັ້ນ
อืมนะครับเพลงนี้ปล่อยไปเป็นปีแล้วเพลงเวอร์ชั่นช้าๆนี่ก็หลักล้านวิวนะครับเห็นเป็น2 ล้านกว่าวิวแม่นบ่ครับเพลงเวอร์ชันเพลงช้านะครับเรามาเพลงจังหวะโจะโจะจะเวอร์ชันไวนี่คือมีหลายศิลปินเขานำมา cover เพลงนี้ของท่านนำมา cover ทั้งฝั่งไทยรถแห่หลงฮักแฟนเขาแล้วก็มีศิลปินหลายศิลปิน
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ສິລະປິນທຸກໆທ່ານທີ່ນຳເພງຂ້າພະເຈົ້າໄປ cover
ครับมี
ເຫັນແລ້ວກໍດີໃຈ
ครับ มีคำถามมาว่าศิลปินรุ่นใหม่เอาไป cover แล้วยอดวิวเยอะกว่าต้นฉบับนี่ท่านดีใจบ่ครับท่านดีใจบ่ที่นักร้อง
ອັນ ນີ້ມັນກະຫາງສຽງມັນກະມີ ມີຫຼາຍແງ່ເນາະ
ครับ
ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ
ครับ
ພູມໃຈທີ່ວ່າເຮົາເປັນຕົ້ນສະບັບ
ต้นฉบับครับ
ເຮົາພູມໃຈທີ່ວ່າເຮົາເປັນຕົ້ນສະບັບ ເປັນຕົວແບບ
ครับ
ນ້ອງນຸ່ງເອົາໄປຂະຫຍາຍກໍມັນກໍເປັນການດີອັນໜຶ່ง
ครับเป็นช่วยการเผยแพร่ช่วยกันเผยแพร่ออกไปให้เป็นที่รู้จักว่าตอนนี้มี
แม่น
FC นะครับจากศิลปินที่นำไป cover ตามหาต้นฉบับให้หนุ่มพิมายนี่ตามหาต้นฉบับผู้ใดเป็นคนฮ้องผมก็มานำหาทาง YouTube นี่แหละ นะครับมาได้พบได้พ้อทั้งเจ้าของผลงานเพลงนี้ปล่อยไปประมาณปีกว่าๆแหละแม่นบ่ครับเพลงนี้ก็ปล่อยไปในช่วงโควิดในช่วงโควิดพอดี
เจ้าเจ้า
ช่วงนั้นนะครับงานเพลงนี้ยอดวิวเยอะมากนะครับนะครับยอดวิวเยอะมากๆเลยนะในหลายๆศิลปินรวมไปถึงต้นฉบับตอนนี้ก็ยอดวิว
เจ้า
ขึ้นมาซุมื้อซุมื้อนะครับเพลงของท่านเวียงอนุชัย นะครับงานเพลงนี้ นะครับถือว่า เคยฮ้องเพลงมาเคยได้ยอดวิวเป็นหลักล้านวิวแบบนี้ บ่ครับตั้งแต่ออกอัลบั้มซิงเกิลมา
ກໍເຄີຍຢູ່
ครับ
ເຄີຍຢູ່ ແຕ່ວ່າມາຕົວນີ້ຫຼາຍຕົວນີ້
ครับอ๋อตัวนี้หลาย มีคนเอาไป cover หลายพร้อม
แม่นแม่นแล้วมันเป็นยุคกัน เขาเอิ้นว่ายุคนะยุค
ยุคอินเทอร์เน็ตยุค
อินเทอร์เน็ต มันไวแน่นะ
มันไวทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ออกไปกระจายข่าวได้ไว
บ่คือยุคกันบ่คือยุคกระแสตะกี้เนาะม้วนเทปเนาะ
ครับ ยุคซีดีม้วนเทปนี่อาทิตย์กระแสอาทิตย์ทั้งต้องฟังทั้งวิทยุแต่ตอนนี้แชร์ออกไปทั้งสื่อโซเชียลทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งออนไลน์ทั้งเบิด
แม่นแหละ
นะครับยอดวิวเยอะมากนะฮะสวัสดีกันหลายท่านนะครับที่เขามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องทั้งสปปลาวก็เบิ่งรายการอยู่นะครับตอนนี้ได้ข่าวว่างานคอนเสิร์ตเยอะมากๆงานคอนเสิร์ตหลายป่ะครับตอนนี้ตั้งแต่กระแสเพลงนี้ออกไป
เจ้าเจ้าก็พอได้ไปอยู่
ครับตอนนี้ก็อยู่งานตอนนี้ก็อยู่งานคอนเสิร์ตแม่นบ่ครับนี่ตอนนี้ก็อยู่งานบ่ครับ
พอได้ออก เจ้าเจ้า
ครับ
แม่นแหละ
มื้อนี้แล่นจากงานครับนี่
สอง
อืม
มื้อนี้สอง
ครับนะครับ นะครับสวัสดีกันหลายท่านครับนี่เข้ามานะครับเพิ่นบอกว่ารอหลายนะครับคุณนางบอกว่ารอศิลปินรอนะฮะ
โอ้ยขอบใจเด้อขอบใจเด้อกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
ต้นฉบับเนี่ยเด้อ
ต้นฉบับนะเขาไปฟังต้นฉบับต้นฉบับกับมวลมวลเลยนะทั้งสองเวอร์ชันเลยนะฮะนะครับเข้าไป
แซ่บแซ่บ ฟังแล้วขึ้นฮอดขึ้นฮอด
นะครับนะครับก็เป็นงานเพลงนี้นะฮะเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับนะเจ้าของผลงานเพลงมาการันตีเองเลยนะฮะงานเพลงนี้นะฮะหลงฮักแฟนเขานะครับเป็นเวอร์ชันต้นฉบับ
คือคนอกหักเนาะตอนนี้
นะครับแต่คือนางอกหักอกหักคือในเพลง
คือคนขึ้นฮอดคือคนขึ้นฮอดแฟนเขาเนี่ย
นั่นแหละครับคิดฮอดแฟนเขานะครับ
<laughs>
มีคำถามมาว่าเพลงนี้เข้ากับชีวิตจริงของศิลปินหรือเปล่า นะครับ
อ๋อ
เนี่ยคิดฮอดแฟนเขาเราเนาะอันนี้ถามอันนี้มีคำถามมาหยอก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 ถาม
อันนี้ บ่แม่นดอกเพราะว่า
ว่าแม่น
ส่วนหลายออกสังคมเขาเจ้ามักหยอกกัน
ว่าหยอกหยอกครับนะครับ
หลาย
FC ก็มา
ส่วนหลายกับสังคมก็อยากหยอกกันออกไปงาน
ครับ
ไปงานแต่ละงานกันมีแต่โอ้ยเมียเขาเมียเขาว่าซั่นนะ
ครับ ครับ นะครับ
ก็มันมีอัลบั้มชุดต่อๆกันอีกเด้
อืมครับครับมีอัลบั้มใดแน่ครับจากเพลงนี้
มัก คิดมักเมียเขานี่แหละอยู่อันเดียวกันนี่แหละ
ครับ
แต่
ลง YouTube แล้วไปครับเพลง
เจ้าเจ้าลงแล้วลงแล้ว
อืมครับนะครับเป็นเพลง
มันเป็น
จังหวะไวๆบ่ครับ
เพลงอัลบั้มของพ่อไชยพงษ์เด้
ครับ
แล้วมาเฮ็ดใหม่
อ๋อครับนะครับเป็น
เป็นเวอร์ชันไวๆส่ำกันนี่แหละ
อ๋อเป็นเวอร์ชันไวๆอืมครับนะครับ
เจ้า สนุกม่วนๆคือกัน
ครับนะฮะ ทางน้องบุญศิลป์นะครับบอกว่าลงมาสะหวันนะเขตติดต่อ เล่นน้ำคอนเดี๋ยวสิไปติดต่อเล่นคอนเสิร์ตอ๋อนะครับเล่นคอนเสิร์ตอ๋อเดี๋ยวติดต่องานได้นะติดต่อ
ได้ได้ได้ มาสวรรค์เขตติดต่อหาได้เด้อ
ติดต่อได้ติดต่อได้นะครับไปงานไก่งานไก่งานกินดองมื้อนี้ไปงานใดครับงานกินดองหรือว่าเป็นงานใด
งานกินดองมื้อนี้
อืมครับงานกินดองงานแต่งนะครับไปงานแต่งนะครับงานกินดองนะครับนะฮะ
ครับ
บอกมีเพลงแก้เพลงนี้ด้วยใช่ไหมฮะที่มีศิลปินนักร้องสาวเอาไปร้องหลงฮักผัวเขาที่ศิลปินนักร้องสาว
แม่น แม่นแหละ ลงฮักผัวเขา
อืมครับเป็นศิลปินในค่ายเดียวกันกับท่านเปล่าครับหรือว่าคนละค่าย
ศิลปินของอาจารย์เสานิรันดร์เพิ่น
ครับอืมครับ
ผู้แต่งเพลงนั่นแหละ
ครับอ๋อเป็นเพลงฮ้องแก้กัน
เจ้า
ครับอา
อาจารย์เพิ่นแต่งขึ้นมาเอง
ครับสบายดีน้อง
และมีแก้อีกได้หั่น
ครับมีแก้เพลงใดอีกครับ
มีแก้อีกได้กี่ดองใส่น้ำของมาแก้ว่า อย่ามักเมียค่อยเด้ออีกได้น่ะ
โอ้นะครับมีเพลงแก้
เพิ่นห่วงเมียอีกได้กี่ดองนั่น
ครับโอ้นะครับท่านฮ้องบ่ครับเพลงแก้อีกเพลงนี่ท่านฮ้องบ่
บ่กี่ดองใส่น้ำของเพิ่นฮ้อง
อ๋ออืมครับนะครับ
เขา
สบายดีน้องเซมีชัยบอกว่าจวดๆเพลงนี้จวดๆเพิ่นมักเวอร์ชันไวจวดๆอานะครับนะ
จ้าจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ฝากกดไลก์กดแชร์กันนะครับ
FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมาเด้อ
ครับเพลงนี้ท่านบันทึกเสียงอยู่ไสครับเพลงที่ดังๆเนี่ยทั้ง2เพลงนี่
อันนี้มันบันทึกเสียงนี่บันทึกอยู่ ห้องอัดอาจารย์ตุ้ยอินทวงศา
ครับอืมครับ
ครับ
ใช้เวลาอัดจักชั่วโมงครับเวอร์ชันนี้เพลงนี้
ก็บ่ดนเพราะว่า เฮาซ้อมไว้แล้วหั้นนะ
อ๋อครับ
เฮาซ้อมไว้แล้วก็เก่าก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละประมาณนี้
ครับอ๋อนะครับท่านซ้อมมาก่อนอืมนะครับซ้อมมาก่อนนะครับเพลงนี้นะครับถือว่าเพลงนี้ออกมาโดนใจวัยรุ่นโดนใจศิลปินน้องใหม่
ครับ
อานะครับเพลงนี้ออกมาโดน
จ้าจ้า สิพยายามเฮ็ดอัลบั้มดีๆคุณภาพออกมาเด้อให้
ครับ
มิตรรักแฟนเพลงได้รับฟังรับชม
ครับถือว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จอีกเพลงหนึ่งนะครับสวัสดีไปยัง ทั้งพี่น้องนี่ยกนิ้วโป้งให้บอกว่านะครับยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับเพลงเพราะนะครับพี่น้องทั้งสปปลาวเข้ามาเบิ่งรายการกันอยู่ในขณะนี้นะครับทั้ง100กว่าท่านเลยนะครับในขณะนี้นะครับเดี๋ยวสิให้ท่านฮ้องเพลงให้ฟังเอาเป็น
จ้า
เอาเป็นเวอร์ชั่นช้าๆก็แล้วกันเวอร์ชันช้าๆเอาเพลงนี่แหละนะครับเอาเพลงนี่แหละครับเอาเวอร์ชันช้าๆหลงฮักแฟนเขานะครับ
โอ้ย เอาก็เด้อหาไม้ก็เด้อ
หาไมค์บ่ครับโอ้นะต้อง
หาไม้ก็เด้อ
โอ้ต้องใช้ไมค์เนี่ยเสียงประกอบด้วยเนี่ยนะครับ นะครับมีบอกว่าสุดยอดไอ้เวียงสุดยอดไอ้เวียง เม็กน้องเม็กสวรรค์นะครับบอกว่าสุดยอดไอ้เวียงนะครับ FC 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 เยอะเลยนะ
อ้าว
FC นะครับ FC เยอะมากๆนะครับ
ติดตามทางช่อง YouTube เวียงติดตามทางอัน Facebook เวียงอนุไซก็ได้เด้อ
ครับนะอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับเดี๋ยวทั้งศิลปินที่ฮ้องเพลงให้ฟังนะมื้อนี้สัมภาษณ์กันในรถเลยนะฮะนะครับสัมภาษณ์กันในรถนะครับ นะฮะ เข้ามาเยอะนะครับมาให้กำลังแรงใจกันนะครับ
โอ้ ไม่แซ่บ
โอ้นะเตรียมไมค์มาเรียบร้อยเลยบ่ครับมื้อนี้มาออกรายการ <laughs> เตรียมไมค์มาพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะเพลงนี้ต้นฉบับมาเองนะการันตีกันเลยนะเพลงนี้มาจากศิลปินต้นฉบับนะครับเดี๋ยวให้ท่านฮ้อง
เอาสดๆเลยบ่นี่
เอาสดๆเลยครับท่านฮ้องแบบบ่ต้องมีดนตรีบ่ต้องมีซาวครับจัดมาเลยครับเชิญครับท่าน
หลงฮักงามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจ ฮักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่น เมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหา ย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัว ย่านถือลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ ฮักบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายใน กฎหมายวางออก บ่มีข้อ ใดเป็นสู่ทางใจ บ่ผิดดอกนา หลงฮักเมียเขา คันเว้ากะย้านคนได้ยิน จำต้องกลืนกิน ก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอด คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปอบได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสี่ยงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดา ให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาสิขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ຊ່ວຍເຈົ້າເຮັດສ້າງ ນ້ອງເປັນແມ່ຮ້າງ ອ້າຍก็สิเอา เรื่องอดีตอ้ายบ่เคยเว้า ยินดีฮับเอา แม้นเจ้าเคยมีผัว
อา
ขออภัยเด้อ
ครับ
เสียงก็ยักแหบๆในออกงานดุ
ครับออกงานซุมื้อเลยเนี่ยนะครับว่าออกงานซุมื้อนะครับในช่วงนี้ครับงานหลายนะครับ
แม่ เจ้า
มียกนิ้วโป้งให้เยอะเลยนะครับโอ้นะครับเนี่ยเป็น FC เข้ามายกนิ้วโป้งให้บอกนะครับม่วนม่วนเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ยร้องสดๆเลยนะในรายการ
เจ้า
นะครับ เป็นการบอกว่าม่วนม่วนหลายนะครับน้องจากทางโอ้นะน้องจันทรน้องจันทรบอกว่าม่วนแท้ๆเลยม่วนม่วนหลาย นะครับ FC นะครับเขามาเบิ่งรายการกันเป็นการสัมภาษณ์สดนะครับ
โดย ใจขอบใจขอบใจ
ทั่วประเทศนะสัมภาษณ์สดกันนะครับตอนนี้อยู่ทางใดครับนี่ไปงานกินดองอยู่ทางแขวงใดครับนี่
อยู่แขวงสะหวันนะเขตอยู่บ้านพระธาตุอีหัง
อืมครับนะครับไปงานต่อบ่ครับนี่ครับหลังจากสัมภาษณ์แล้วครับไปงานต่อไปครับอืม
เจ้า ประมาณ2 โมงนี่ก็สิไปงานต่ออีก
โอ้นะครับแล่นมาละ2งานเลยนะครับตั้งแต่เพลงนี้ออกกระแสเยอะนี่นะครับนะฮะแล่นสัมภาษณ์2งานนะครับโรงงานแสงเพชรนะครับประตูเหล็กม่วนแม่นบ่ครับนี่นะครับเขามาเบิ่งโอ้นะครับโรงงานแสงเพชรนะครับ
เจ้า โอ้ สปอนเซอร์ใหญ่เพิ่นเด้อ
โอ้นะครับสปอนเซอร์ทั้งท่านเวียงอนุชัยตัวนี้ครับนี่นะครับเขามาเบิ่ง
เจ้าเซโนเซโนเด้อ
จากแขวงเซโนนะครับเจ้าของ
แต่เมืองอุทุมพร
ครับนะครับเขามาเบิ่งกันหลายท่านนะครับตอนนี้มีโปรเจกต์ซิงเกิลต่อๆไปบ่ครับหลังจากเพลงนี้ประสบความสำเร็จได้เป็นหลักหลายล้านวิวแล้วครับนี่
เกียมชุดใหม่ๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ชุดนี้ เกี่ยวกันกับ เมียอีกแหละเมียน้อยอีกแหละ
นั่นนั่นนะครับแน่นะครับเกี่ยวกับเมียอีกแล้วเนี่ยไปมักเมียผู้อื่นอีกแล้วเนี่ย
ชื่อเพ
<chuckles> ชื่อเพลงมาเนี่ย <chuckles>
ลงกันละว่า คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ฮัก
นั่นนะครับรักพี่ห่วง
คนนั้น ก็ดี ส่วนคนนี้ก็ฮัก น้อยๆนี่ก่อน
แน่แน่แน่นะครับแน่นะครับรอฟังว่าจบหรือเปล่าเนี่ยถ้าร้องจบนี่นะเป็นซิงเกิลต่อไปนะครับ นะครับเออนะฮะ
กำลังเฮ็ดประมาณ
ครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งสิได้ปล่อย
อืมครับปล่อยทั้งยูทูบนะครับมี
เจ้าเจ้าเจ้า
MV ให้เบิ่งพร้อมแม่นบ่ครับมี MV ให้เบิ่งพร้อม
เจ้า มี MV เต็ม
อืม
สิ แบบว่าผู้หนึ่งแล้วมีแบบครอบครัวเนาะ
ครับ
และไปมักกับผู้หนึ่ง
ครับ
แต่ว่าดีทั้งสองแต่ปะบ่ได้นะ
อืม อืมนะรักพี่เสียดายน้องถ้าทางภาษาทางเมืองไทยรักพี่เสียดายน้องจักสิเลือกผู้ใดก็เอาทั้งสองคนบ่ว่าซั่น
แม่น แม่น
<chuckles> นะครับ เนี่ย อันนี้เว้านัวหัวม่วนกันเว้าหยอกๆกันเนี่ยครับนะครับบ่ต้องคิดหลายกับทางนั้นนะครับ
เจ้าความบันเทิงความม่วนซื่นซื่อเนาะ
ถือว่าเป็นบันเทิงนะม่วนซื่นม่วนซื่นนะครับนะคำเว้าคำใดอธิว่าแบบอาจจะเป็นแบบนี้ก็ต้องขออภัยเป็นม่วนซื่นรายการนี้ม่วนซื่นหัวแซวกันนะครับ
ครับ
มีเพิ่นบอกว่าสุดยอดสุดยอดนี่นะครับโอ้พี่น้องทางสปป.ลาวก็หลายท่านนะครับ เอานะครับเพิ่นบอกว่าเอาข่อยไปเป็นนางเอกนำเด้อซิงเกิลต่อไปโอ้
เอ้าแฮงอยากได้แล้วนางเอกนี่ยังขาดนางเอกอยู่นี่
เนี่ย เนี่ยยังขาดนางเอกนะฮะเอาเป็นแบบไหนฮะเอางามๆหรือแบบใดครับนางเอกนี่คุณสมบัติ
แบบใดก็ได้คันแสดงดีเอาได้
เนี่ยนะครับขาดนางเอกเดี๋ยวติดต่อไอเวียงอนุชัยได้เลยนะครับไอเวียงติด มอบบทบาทได้เป็นนางเอก นะครับถ้าขาดผู้ให้ทั้งนี้นะครับเด้อตัวไล่ตัวโกง
โน้ ย
<laughs> ตัวโกง
ผู้ให้สิมันมาคือมันหน้าตาดีแท้เด้จ้ะนะ
<laughs> ตัวโกงนะครับนะครับเพิ่นบอกว่ามันต้องแบบนี้แหละครับศิลปิน นะครับแมนครับคุณพี่โปนะครับคุณพี่โอเป็นป่ะครับนี่นะครับ
พี่โอปะ
พี่โอนะครับนั่นสิพี่โอนะครับมันต้องแบบนี้
โอ้พี่โออาณา ขายเครื่องสำอาง
ครับ
สมุนไพรเพิ่น
<coughs>
เที่ยวมาสะหวันนะเขตหลาย
ครับนี่ครับเพิ่นเข้ามาเบิ่งบอกจังซี่ล่ะศิลปินนะครับม่วนอย่างเดียวนะม่วนซื่นนะรายการนี้ม่วนๆนะครับบ่ต้องคิดหยังหลายนะครับเบิ่งกัน นะครับ คุณแดงน้อยคุณแดงน้อยนะครับดังเด้เพลงนี่นะครับแดงดังเด้อเพลงนี่ว่าซั่นดังๆครับดังทั้งสองประเทศตอนนี้มีศิลปินฝั่งไทยเอามาร้องเยอะมาก นะครับก็เลยต้องนำหาเจ้าของ
เพลงชุดใหม่ก็เอาไปร้องเด้อ
ครับ เอาไป cover ได้นะครับ
เอาไป
ฟรีลิขสิทธิ์บ่ครับท่านฟรีลิขสิทธิ์บ่ต้องถามเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะครับที่นำมาครับ
ก็ได้มาร่วมกันอีกบัดนึง
ครับ ครับเอาว่าถ้า
ได้ปรึกษากันก่อน
ท่านใดจะ cover ก็ติดต่อหาท่านเวียงอนุชัยได้เลยนะว่าอยาก cover เพลงนี้ก็ทักไปทั้งเฟซ
เจ้าเจ้าเจ้า ยังหลาย
ครับ
ยังหลายเพลงอยู่คันจะ cover ก็ติดต่อมาได้
ติดต่อคุยกันนะครับเพิ่นสิได้เอาเป็น sound ดนตรี master ต่างๆนะครับได้เว้าได้คุยกันนะครับ นะครับ มาบ้านเพิ่นบอกว่ามาบ้าน ตรงไตเดเดอร์ว่าซั่นนะครับ น้ำดื่มเสริมดวงนะครับมาบ้าน
บ้านไหน
ไตเดเดอร์ว่าซั่นนะครับขอให้เพลงดังๆเด้อว่าซั่นเพลงต่อๆไปโอ้นะครับมาให้กำลังใจกัน
ครับ ครับ
นะครับ นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอบใจพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับที่เข้ามาเบิ่งการสัมภาษณ์สดนะฮะศิลปินท่านเวียงอนุชัยนะไอ้เวียงอนุชัยคิดอ่อนนะครับเป็นสัมภาษณ์รายการแรกป่ะครับนี่หรือเคยไปออกรายการวิทยุแล้วไปครับแต่ออกซิงเกิลมา
รายการทำอิฐเลย
โอ้โหรายการแรกเลยโอ้รายการอันดับแรกครับ
อ้าว อีก
แล้ว
รายการที่สองก็สิไปน่ะ สัมภาษณ์นำลาวสตาร์บ่าวกี้น้อย
อ๋อลาวสตาร์ ครับสถานีโทรภาพที่สปป.ลาวเวียงนครหลวง
เจ้า
ครับนะครับอันนี้เป็นการสัมภาษณ์แบบ คนละประเทศอยู่คนละประเทศสดๆกันนะครับนะฮะนะครับทั้งลาวสตาร์ก็ไปออกสดในสตูเป็นป่ะครับท่าน
สดๆเลย สดคือกันเลย
รายการสดมือใดครับมือใดฝากบอกพี่น้องที่จะได้นำไปเบิ่ง
ประมาณคิดว่าสิถ่ายเพลงชุดอันนั้นแล้วสิขึ้นไปเลยเพลงชุดอันคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ฮักจัง
นะรักพี่เสียดายน้อง นะครับ
<laughs>
<laughs> รักพี่เสียดายน้องนะครับน้ำดื่มเสริมดวงบอกว่าม่วนหลายเพลงนี้ม่วนหลายที่เป็น FC นะครับนะครับยิ้มตลอดเลยนะไอ้บ่าวเวียงเนี่ยอันนี้น้องนางเอกที่จะสมัครนางเอกนี่บอกยิ้มตลอดโอ้ยนะ
แม่นบ่นางเอกบ่น่ะ
น้องนางเอกเนี่ยนะสมัครนางเอกนะครับ นะครับ
สิได้นางเอกเด้ซะก็ยิ้มแล้ว
สิได้นางเอกเลยยิ้มตลอดยิ้มตลอดนะครับนะครับ
เออ
มื้อนี้ก็ต้องขอขอบใจท่านเวียงอนุชัยนะศิลปินไอเวียงอนุชัยด้วยนะที่มาเว้านัวหัวม่วนกันนะครับทักทายพี่น้องทั้งสองประเทศทั้งประเทศไทยนะครับพี่น้องทั้งสปปลาวนำนะครับในรายการสดๆสดๆครับรายการลูกทุ่งดังฟังสบายๆครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงปิดท้ายนะครับถิ่มท้ายกันเอาเป็นเวอร์ชั่นช้าเพลงช้า
จ้ะ จ้ะ เวอร์ชันเวอร์ชันช้าก็ได้
นะครับหลงฮักแฟนเขาเป็นเวอร์ชันเพลงซ่าๆนะครับเพลงนี้นะฮะเป็นต้นฉบับเพลงดังนะครับเพลงนี้เลยนะฮะมื้อนี้ขอบใจท่านศิลปินไอเวียงอนุชัยหลายๆหลายๆครับขอบใจครับ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเพลงขอบใจ
ครับ ครับ ครับ